หนึ่งมาพี่มาพี่ หนึ่งสองสาม
อุ้ยหล่นใส่โทรศัพท์โทรศัพท์สิแตก
เออมันบ่เห็น
โทรศัพท์สิแตก ตัวนี้ต้นจัด
เบิ่งถ่ายวิดีโอกัน
ญาติ ว้าว <laughs> มันอันใหญ่ใช่ไหมหนู ยอดค่ะ วิกกี้ are you okay? เด็กน้อยเหนื่อยละเด็กน้อยเหนื่อย ก้อนใหญ่มาก คุ้มสุดๆเลย โอ้ย thank you so much นุชเอ๋ย ลูกใหญ่มาก อุ่นอุ่นไอมาตัวหลังยิ่งใหญ่พี่
ไปดูข้างหน้าเราอะ
เออยังกับก้อนน้ำแข็งไอ้นั่นน่ะ อุ้ยตายตายตาย
พี่สุ โจ
ใส่แล้วอยู่ใส่ ยอด
ครั้งแรกนะเนี่ย
หนู
ในการหายแล้วฝนตกแล้วก็หิมะ
หนูเคยโดนแล้วครั้งหนึ่งพี่แต่ว่ามันไม่ขนาดนี้ไง
โอ้ยได้หิมะดิ
หนูเคยไปที่เบซิลนั่นแหละเกตเบซิลนั่นแหละ
อ๋อ
ที่มีหิมะมีไอเนี่ย
ลูกเห็บตก
เออ แต่นั้นมันไม่ลูกใหญ่ขนาดนี้นี่คือมันแบบ
ฟ้าก็ร้อง
มันลูกเท่าน้ำแข็งเลยค่ะ นี่ดู ตายแล้วโอ้ยต้องขอบคุณนุชอ่ะนุชพามาอุ้ยสุดยอดมากนุชยังมาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้วค่ะ คือหล่นใส่หัวนี่คือเจ็บอ่ะ
ตรงนี้
โอ้
ตก ตกให้ค่ะ
เห็นขาวๆนี่คือลูกเห็บหมดเลยนะคะ นี่เขาเรียกว่าอะไรนะนุชแฮเหรอ เจ็บมาก ลูกลูกยุ่งไหนลูกลูกเห็นไหมเห็นไหมเห็นลูกไหม
ยาสมิน Come on, come on.
ยอด โอ้แต่ไปใส่เบียร์กินเถอะ โอ้เจ็บ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยเจ็บมากเลยอะนุช คือแบบเสื้อมันบางอะยู อุ้ย เอา เจสมินอะบอกเจ็บนะ ดูดิลูกอุ้ยมันก็สมควรเจ็บอะลูกเท่าลูกแก้วเลยอะยู เอา อุ้ย อุ้ย อุ้ยโอ้ย อุ้ยเจ็บ อุ้ยใต้ต้นไม้ดีหน่อยอะแต่เนี่ยมันโอ้ยตายตาย อุ้ย เอา อุ้ย โอ้ยอุ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนแขนโอ้ย ตายตาย
ก็คนทรมานค่ะ
หูทำไมมันเยอะกว่าเดิมวะ ตายตายตาย โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ย
David, come, come.
เฮ้ยทางไหนวะเนี่ย เอาพิษ ไปลูกไปลูกไปวิ่ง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 
Get my hat out. My hat. Where you put it? In my backpack.
น้ำเหรอ หรืออะไร
I don't care. I don't need water right now. I'm in water. You're in water.
อ่ะ
I'm cold. I gotta take a shower when I go back.
You get hit?
Look at me. Look at me, Jasmine.
Go go go.
I can't leave my phone right now. I need to put it away.
ลูกระวังน้ำนะลูกนะ มันไม่มีเคสนะลูกมีเคสป่ะน่ะ
Okay.
I'm getting the extra head protection. What are the shovels?
Go, go, go faster, faster, faster.
Where are they? Did they go already? Yeah, my dad was saying it and just like, so we're not gonna eat.
<laughs>
I'm worried about food here.
Yes, me too, hon. Me too.
But we have to get on the main road first.
พื้นนี่คือเต็มไปด้วยน้ำแข็งค่ะ
I hope my battery doesn't die.
พื้นเต็มไปด้วยน้ำแข็งเลยค่ะ
I'm like sure of battery.
แล้วก็มีเริ่ม ละลายบ้างแล้วอะค่ะ
My dog is probably
เดี๋ยวถ้าตกนานกว่านี้ก็อันตรายค่ะ
Grandma, what about Polly?
เดี๋ยวมันจะมีน้ำไหล เราต้องรีบเดินลงค่ะ So wonderful.
Oh look, it's
ไปลูกไป ไป
Yeah, I have double protection. I feel bad for your head.
ไปลูก ไป
But I feel bad for my dog more. Oh my god, Jasmine,
วิกกี้ไม่มีหมวกเหรอลูก
Jasmine, come here.
ฮะ มีแต่ฮูดเหรอลูก อ๋อ
Dude, I swear too. Don't you dare get your
Where you go, Jazz?
Because of how much it's like snow.
Oh. Can you put in here?
Look, my phone's 1%. Oh wait, it's 17.
Don't play with it. Wow.
Come on.
แล้วไปตามที่เขาไปตัด
ไปไหนทีละ
เนี่ยเอาตังไป
โอเค ไปลูกไป โอ้
Have fun with it. Don't be scared. Let's run.
เวนุสครั้งแรกในชีวิตรุนแรงมาก
คนเรื่องเด็กข้างเขาเจ้า
อ่ะไปลูกไปไป
Ew.
เออ
I don't know why I did that.
ฟังนะ
You huh? Yeah. Okay.
Yay!
Yay!
เกือบเปียกเมื่อไหร่เธอ
My jacket is soaked.
ดูค่ะ น้ำแข็งทั้งนั้นเลยค่ะ
For my story, everything.
ดูค่ะ
I'm gonna put hiking did not go well.
หญิงมันเป็นหมอกขึ้นแล้วอ่ะ หญิง
And then it took the long hat.
มัน เย็นอ่ะ
I have a normal fluffy jacket, and then I have a raincoat. And then for my backpack,
Oh, that's actually good because the hail was
and then my
โอ้ยมาอีกแล้วค่ะ มาอีกรอบนึงแล้ว
backpack, and then my raincoat. So you guys can get my backpack out. But it doesn't even feel tiring. It just feels like we're trying to like get out of here. Cover your backpack. Is mine covering my backpack? I don't really mind to cover it. I know it's mine though. Yes.
Why don't you put it near your stomach though, so you can protect it? Don't you have your
ไปลูกไประวัง
Stomach though.
I don't have anything.
Jasmine, you look in the front. You see, it's like a
I know. It looks like a ghost.
Yeah.
It looks like you're holding a frog.
Like a fork.
My friends are like, "Hey, I like, you know, at my school, there was hail outside. But I was outside when it happened,
เอาไง
I didn't get
อ๋อ ตรงนี้เป็นทางที่มัน อ๋อ ทางใหญ่ใช่ไหม เพราะว่าเราตัดมาจากทางเล็ก
เออ
ที่หนูพักขึ้นมา
ที่ข้างหัวขวดนี่
Jasmine, your mom to the
You go this way, babe.
Jasmine, here, here. Come on.
Here, here, here.
Come this way. เสื้อเปียกหมดเลย พี่ปาน
Run, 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 run,
ไปลูกไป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 ระวังระวังนะระวังตอไม้
What happened?
งามเนาะลูกเท่าลูกแก้วเลยค่ะดู เอาไปใส่วิสกี้ค่ะ น้องนุชเก็บไปใส่วิสกี้เลย
เสียดายค่ะ ไม่เอาวอดก้ามาค่ะ
โอ้ยจ้ะ
จะได้วอดก้านะคะ
อยู่ต้องลอง
สุดยอดเลยค่ะ
อยู่ต้องลองตั้งแต่ตอนมันยังไม่ตกพื้นค่ะ
อ่ะถ่ายไว้หน่อยนะคะ
สุดยอดเลยค่ะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงถ่ายรูปกัน ใช่ว่าจะรอด
ใส่บอกลูก
โอ้โหดูดิมันสวยมากเลยอ่ะนุชเอ้ย ขอบคุณหลายๆชีวิตนี้สิเคยพอบ่นี่โอ้ย
พูดไม่เลยย่านพวก เขาเจ้าอยู่ข้างหลังไรย่าน
ดูดิ เดินหิมะก็เดินมาแล้ว คราวนี้มาเดินบนลูกเห็บ
นี่เป็นครั้งที่สองค่ะ ที่ hail storm hit
ใช่ไหม ครั้งก่อนนี่ใหญ่กว่านี้ไหมยู
ประมาณนี้แหละค่ะ
โหเจ๊เจอที่Great Basin อ่ะมันไม่ใหญ่ขนาดนี้ไง มันลูกเล็ก ๆ แต่ว่ามันลงมาแบบขาวเลยอ่ะ
เห็นไหมมันหยุดแล้ว
เออมันไม่ลูกใหญ่ขนาดนี้
ยิ่งลงมามันก็หยุด
มันลงมาแบบขาวๆอ่ะ ลูกเล็ก ๆ ช่วงแรกอะแต่ว่ามันลงมาเยอะพึบลงมา ถ่ายรูปน้ำกับทัน เรากำลังเดินลง
ตอนเรามาเส้นไหนวะข้างล่างนี่ใช่ไหมโอ้นั่นไงเส้นข้างล่าง
นะ
เด็ด we go out this way.
ใช่ใช่เจ๊ไม่ได้สังเกตเห็นไอ้นี่เลย
Yeah.
<laughs> ก็เลยบอกเฮ้ย ไอ้หนูระวังหนามไม่ได้ปัก ไม่เจ็บจิ๊บเลย สุดยอด สามีบอกว่า เจ๊บอกเธอตั้งแต่ตอนฝนตกแล้วก็ฟ้าร้องไงนางบอกว่า โอเค I see you in a little bit บ้า
And they were like so Even though we might not be in the water,
มีการบอก don't get hit ด้วยนะ <laughs> สิไปฮิตเอียงเหรอพ่อใหญ่วะ
Every time, like
โอ้ยฝั่งนู้นเป็นไงบ้างเนาะ ดูสิ ดูค่ะข้างบน มันจะแลเป็นหมอกเลยค่ะอ้ายูไกโอเค มาแล้ว มาแล้ว
Come on!
Follow the creek.
Wait,
เร็วเร็ววิกกี้หิว
Vicky,
เอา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 ฝั่งนู้นมาก่อนเว้ย ไปแล้วไปแล้ว ละลายเร็วเหมือนกันเนาะดูดิ ใสแล้วอ่ะ ไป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  เข้ามาทางใหญ่กัน ก็เดินง่าย เราพวกรักธรรมชาติ เอออุ๊ยเกือบเหยียบไหมข้ามทันไหม ยินเสียงพู
อ๋อพี่ปังก็เป็นหนุ่ยมา
นี่ค่ะอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละพี่ปาล์มกับนุ้ย พี่ป๋องกัน
พี่พาไอ้ปองบุกบ้านเขา Say sorry เขา we lost พะนะ
เออ
I try to find the trail พะนะ เขาเลี้ยวเบิ่ง
ว่า
I'm sorry I'm lost I try to find the trail พะนะ
เขาจะไว้ยังไง
เพิ่นก็โบกมือให้อีซุ่มนี่มันก็อึดแท้เลย
สุดยอด นี่มันคือประสบการณ์ที่สุดยอดมาก ดูค่ะน้ำไหลจากบนเขาอะค่ะ
อ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อย
ตรงนั้นก็น้ำเยอะขึ้น
สุดยอด
สุดยอดทุกคนสุดยอดค่ะ
เป็นครั้งที่
สุดยอดจริงๆเลย
ของทุกคนนะคะ
เป็น adventure ที่ทั้งสนุกทั้งกลัวค่ะโอ้ย
โหด้วย
นี่เป็นครั้งที่สองนะคะของดิฉันก็คือ
ขนาดนั้นยัง
ของเราครั้งแรกค่ะ
ไม่กลัวแล้วค่ะ
ของเราครั้งแรก
ใช่
แต่ไม่มีความกลัวนะตื่นเต้น
ทั้งกลัวทั้งถ่ายรูปนะ ทั้งถ่ายคลิปนะ กลัวนะ
ตื่นเต้นสุดๆอ่ะ
เป็นเจ้ามาก
อันนี้เลยป้ายางอันนี้บอกเขาบอก sorry
We lost We lost We try to find the trail
เข้าบ้านเขาเฉยเลย
บอกไอ้ปองบอกไอ้ปองมากกับพี่ว่าต้องยัน
เขาสิยกปืนมายิงเลย
พี่มี่หน้าตาเป็นอาวุธ
อย่างคนนี้เอาหรือแล้วเขาไปยุ่งดอก
เอาพลังงานในตัวเข้ามาเป็นพลังงาน
ดูน้ำไหลโอ้ยอันซ่อนเด้
พลังงานแบบของกระเบื้องประจันละ
ข้างหลังมีใครบ้างมีพี่ปาล์มกับ
ไอ้นุ้ยไง
นุ้ยเนาะ โอเค เห็นแล้วล่ะ เห็นเขาเดินออกมาแล้ว เห็นเขาโผล่มาแล้ว
นอกนั้นเขาก็
ห่วยห่วยว่ามันคิวละลายเบิดหรอปะพี่สุเขียนคิวไว้นั่นคิวละลายเบิดแล้ว
เสียใจค่ะ waterproof
อ๋อแล้ว waterproof ด้วย
ข่อยว่ามันว่าตะพูบที่ละบัดนี้
ของเจเบิร์ดแล้ว เบิร์ดตั้งแต่ขาขึ้นแล้วเสร็จ
waterproof จ้ะเพราะว่าพี่ไปคายักเด
อ๋อสุดยอด
ลงทุน
ที่เขียนคิ้วก็ waterproof ไว้
ใช่ไม่แพ้ตกน้
พี่เอาถุงมาบังก่อน
แบบเจ็บมากเลยอ่ะตรงแขนเนาะพี่ป๋องเนาะ
มันหล่นใส่มือเจ็บเจ็บ เหงาวะ
ตรงไหล่เราอ่ะ
แต่ชอบอะแต่ชอบมัน adventure
ไม่พี่
เราวิ่งท่ามกลาง สายบักเห็บนะคะ
แล้วหัวนี่มันโดนตรงๆเลยนะดังปุ๊บเลย
ใช่แล้วเราก็ตื่นเต้นนะคะแล้วเราก็วิ่งวิ่งวิ่งเป็นนางเอกวิ่งหนี
ข้างบนน่าจะยังมีอยู่มั้งอ่ะน่าจะยังมีอยู่
นางเอก music
สุดยอด
แล่นหนีลูกบักเห็บเลย
คือเพื่อนๆถ้ามีคนดูวิดีโออาจจะเวียนหัวเล็กน้อยนะคะต้องขออภัยด้วยค่ะน่ายังหล่นมาอีกหนึ่ง ยังอุตส่าห์หล่นมาอีก
กรุณาเอาเสียงป้าออกด้วยนะ
พรุ่งนี้ตัดค่ะลงให้หมด
โอ้โห
สุดยอด
สุดยอด
เก่งมากค่ะอาร์มี่
ใช่ไหม
กลุ่มนี้เก่งมากเอามาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้วค่ะนุชเอาใส่เร็วๆเจ็บ
You heard thunder?
อู้
Thunder?
โอ้โหมาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้ว
It said it was not raining. It said it was like raining, but it's like little bit hail. It's still hail. Now my arm is
It's higher, it's bigger.
Oh, it literally happened because we better
Wow.
I'm so glad my stomach
<laughs> We get hit again.
I swear
<laughs>
if I break my phone my mom sometimes I'm yelling. I don't like my
สุดยอดค่ะ Hurry up, hurry up, babe.
What? When I break this one, they never gonna find me
ไปลูกเดินเร็วๆลูกเดินเร็วๆ Your mom is coming. See?
I don't know. We're all angels. I need food.
Ooh.
My stomach. Oh my God!
Ooh.
I care about your health right now. You could be dying.
Yeah, Jasmine.
I need food. Food is all I care about. I'm gonna die. You're not gonna die. You can go run if you run.
โอ้เจ็บมากเลยค่ะ ตรงนี้คือโดนเต็มๆเลยค่ะ เพราะว่าเราเดินอยู่ตรงถนนค่ะ แล้วมันโล่งมาก โอ้โห ทั้งลูกเห็บทั้งลูกสนเลยค่ะ ตอนเนี้ย ตายละ เจ็บมากค่ะ นึกว่าจะหยุดไปแล้ว มาใหม่แล้วค่ะ อ๋อ ดูค่ะน้ำเยอะมากค่ะ เนี่ยค่ะ ที่นี่ค่ะ น้ำมันจะไหลลงมาเร็วมากค่ะ แล้วมันจะไม่ซึมลงดินนะคะ มันจะไหลไหลไหลมาจากบนเขาค่ะ ไหลลงมาเร็วมาก ยิ่งถ้าฝนตกอีกสักพักหนึ่งนะคะ คือแถวนี้จะอันตรายเลยค่ะ เราจะเดินไปไม่ได้นะคะ นี้เราต้องรีบไปค่ะ คือเจ็บมากเลยค่ะ ฟังเสียงนี่ค่ะ น้ำลงมา อู้ตายแล้วหัวจะ แรงมากค่ะ ตอนนี้ คือแทบจะมองไม่เห็นเพื่อนๆข้างหน้าเลยค่ะ แล้วรองเท้าก็ตอนนี้ก็เริ่มเปียกแล้วค่ะ น้ำมันเริ่มเข้าไปแล้ว เนี่ยค่ะ เปียกมากค่ะ ขออภัยนะคะ คือตอนนี้เปียกยันกางเกงในแล้วค่ะ เปียกสุดๆดูค่ะน้ำเห็นไหมคะ ไหลเร็วมากค่ะ ไหลเร็วมาก คืออันตรายค่ะ เราต้องรีบไปค่ะตอนนี้ ดูค่ะ คือมันก้อนใหญ่มากๆเลยค่ะ บอกตรงๆว่าคือเจ็บอะตอนนี้คือเจ็บ โอ้ย คุณผู้ชมดูก้อนนี้ค่ะ ใหญ่มาก ใหญ่มาก ก้อนใหญ่มากเลยค่ะไม่ข้างล่างโอ้โห โอ้ย เอา Jasmine, we need to stop. Stop under the tree. Jasmine. คือลูกใหญ่มากเลยค่ะ ตอนนี้ เดินต่อไม่ได้เลยค่ะ
We don't have towels.
Oh, you don't have anything, babe.
We never
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เอาลูกเดินเร็วๆลูกไปไปอุ้ยนุ้ยนุชมันเพิ่งไหลลงมาแน่ๆเลยอ่ะนุช
ฮะ
เนี่ยมันเพิ่งไหลลงมาแน่เลยว่ะ
แต่
เนี่ยพวกเนี้ย ใช่ไหมหรือว่ามันอยู่ของมันอยู่แล้ว เพราะว่าเนี่ยมันเป็นถนนนะอยู่ เปียกเปียก เนี่ยเหมือนมันไหลมาโดนถนนเลยอ่ะ แดนถามหาแล้วมั้งป่ะเนี่ย เนี่ยก็ลูกฉันไปใส่
เขาเคยมาแล้วเทื่อนึงบ่เป็นหยังหรอก
ตอนนั้นอยู่ Cave Spring ใช่ไหม
อืม ไม่
สวยมากสวยมาก
เห็นเหวใช่ไหมโอเค
ลูกเห็บตกนะคะ
เยอะมาก
เมาส์ ค่ะบนยอดเขาค่ะ
สวย
ต้องหลบแกไม่หลบ
โอ้โห
อืม
เยอะมาก
อืม
OMG
อืม
โอ้ โอ้ โอ้โห เราลงไปไม่ได้หรอก
ไม่ได้ต้องหลบต้องหลบเพราะว่ามันไอ้นั่นจะเจ็บหัวกัน ขาสั่นขาสั่น
มันเป็นต้นไม้ก็น่ากลัวนะ
อืมนั่นน่ะสิทำไงพี่ต้องแต่ต้องหลบนะเพราะว่ามันเจ็บหัวไง อืม